อ่ะแล้วก็มาดูภาพของเมื่อวานแล้วกันว่า Fed ที่มีการแถลงการณ์เนี่ยมีการส่งสัญญาณอะไรบ้างนะครับ
ครับ
อันแรกที่สำคัญเลยเนี่ยก็คิดว่าดูอย่าง
อือฮึ
wording ที่เขาพูดนะครับ we believe that our policy rate is likely at or near its peak for this tightening cycle นะครับ
อืม
แปลว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันน่าจะใกล้สุดแล้ว
ใช่
ก็เพราะนั้นเนี่ยน่าจะ peak ไปแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็มีการส่งสัญญาณด้วยนะฮะอย่างตัวของ Fed Fund Future อ่า dot dot plot นะฮะ
อืม
ปีหน้าเนี่ยมองว่าดอกเบี้ยสิ้นปีนโยบายนะฮะอยู่ที่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ สองพันยี่สิบหก ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้จะเป็นตัว dot plot ล่าสุด ซึ่ง dot plot ล่าสุดเนี่ยมันก็ imply นะครับว่าปีหน้าเนี่ย Fed จะลงคัดดอกเบี้ยลงอีกสาม
อืม
ครั้ง
ครับ
นะครับ แต่ว่าภาพทางด้านซ้ายที่มาให้ดูเนี่ยถ้าเกิดดูตัว Fed Fund Future หรือเป็นสิ่งที่ตลาดคาดนะครับพี่มนต์
อืม
ตลาดนี้ค่อนข้างจะมองว่าคัด หก ครั้งเลย
ใช่
ทั้งที่ Fed บอกว่าจะคัดแค่ประมาณ สาม ครั้งนะครับ ก็ถือว่าความคาดหวังอะไรต่างๆ มันก็บวกไปในราคาหุ้นค่อนข้างเยอะ
อืม
ไปล่วงหน้าเหมือนกัน
อืม
อย่างดาวโจนส์เดี๋ยวเราอัปเดตทีนึงก็เมื่อวานก็บวกขึ้นมาแรงนะครับ
จริงก็จะเป็นไปตามที่ก้องเขาบอกเมื่อวานเลยนะครับ ถ้าไงเนี่ยใครพลาดเมื่อวานเนี่ยอาจจะย้อนกลับไปดูคลิปติดกล้องของเมื่อวานได้นะครับ ว่าในเรื่องของตลาดเนี่ยคาดการณ์แบบ aggressive นิดนึงในการที่ว่าจะลงเร็วนะครับ ซึ่งมุมมองของก้องแล้วก็มันก็จะไปสอดคล้องกับ Fed พอดีเลย ว่ากล้องเมื่อวานก็คาดการณ์ไว้ก็คือ Fed เขาคงไม่กล้าที่ไม่อยากที่จะลดดอกเบี้ยเร็วหรือว่าเยอะขนาดนั้น เพราะว่าแน่นอนการลดดอกเบี้ยเร็วเนี่ยมันไม่ใช่เป็นผลดี เพราะเศรษฐกิจอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัว ก็ถ้าสมมติ dot plot ที่ออกมาเนี่ยประมาณ สาม ครั้งก็เป็นไปได้ที่น่าจะเกิดขึ้นในครึ่งปีหลัง แสดงว่าการคงดอกเบี้ยระดับสูงให้ยาให้ยาวนานขึ้นเนี่ยก็เป็นไปตามที่ที่คาดเหมือนกันนะครับ
ครับแล้วก็ระหว่างหลังจากที่เขาแถลงการเสร็จเขาก็จะมีช่วง question and answer ให้ผู้สื่อข่าวถามนะครับ
อืม
ก็ก็มีผู้สื่อข่าวถามว่าเอ่อเนี่ยทางคุณพาเวลเนี่ยมองว่าเศรษฐกิจมันถดถอยหรือยังนะครับเขาบอกว่าณตอนนี้มันมันไม่ได้มีสัญญาณอะไรที่บอกว่าถดถอย
อืม
แต่ว่าในช่วงปีหน้าเนี่ยเขาก็ยังมองว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเป็นภาพของ
อืม
soft landing
ใช่
ครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามแล้วกันนะ
เพราะว่าถ้าเราตามกล้องเวลาเขาพูดถึงเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยกล้องจะค่อนข้างใช้คำว่าไงดีเหมือนกับว่าไม่ได้มองว่ามันจะมี recession น่ะคืออาจจะเป็นเหมือนกับว่าทาง Fed เขา control พวกนี้ให้มันเป็นลักษณะที่ประคองไปได้เรื่อยๆ ซึ่งอาจจะจะเรียกว่า soft landing ได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าก็เหมือนกับอาจจะใช้คำว่า recession ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เลยเป็นประเด็นหนึ่งเหมือนกัน ก็คล้ายๆกับมุมมองตรงเนี้ยที่ Fed ว่าส่งสัญญาณออกมา อันนี้ก็ก็เรียกว่าน่าสนใจเหมือนกัน แสดงว่าภาพรวมเนี่ยอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่ทุกคนคาดนะครับ ตอนนี้ทุกคนอาจจะไปมองว่าปีหน้าจะมี recession ก็เลยทำให้กังวลปีหน้าไปนิดนึงเรื่องราคาน้ำมันเรื่องอะไรต่างๆ พวกนี้น่าจะเกี่ยวข้องกันนะครับ สัญญาณแบบนี้ก็น่าจะค่อนข้างจะโอเค
ครับ นี่ก็ถือว่าข่าวดีนะพี่มนต์เดี๋ยวลุ้นว่าหุ้นไทยวันนี้จะจะดีดให้หน่อยไหมนะฮะก็หลังจากที่ประชุม
ใช่
Fed นะครับก็เลยอัปเดตภาพตัว
ครับ
Fed to watch นิดนึงนะครับว่าตลาดคาดเป็นยังไงกันบ้างก็
อืม
ตอนนี้เนี่ยโอกาสเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในส่วนของการลดดอกเบี้ย
ครับ
ในเดือนมีนาคม
อืม
ก็ตลาดคาดว่าเดือนมีนาเนี่ยจะลดเลยครั้งแรกยี่สิบห้า
อืม
บิป แล้วเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยถ้าใครเป็นคนคอยติดตามนะตอนแรกก็อาจจะแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะก่อนประชุมนี้ขึ้นมา
ครับใช่
หกสิบเจ็ด แล้วนะครับ
อันนี้เหมือนกับว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่บอกว่าจะลดดอกเบี้ยทุกครั้งเลย ทุกการประชุมเลย
ใช่ครับ
ซึ่งมันดู มันดูแบบค่อนข้าง aggressive ไปนิดนึงนะครับ
แล้วก็ตัวของ bond yield สหรัฐนะครับพี่มนต์สิบปีเนี่ยก็เลยลงมานะครับสี่เหลือ
อืม ครับ
สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะก็เมื่อวานพี่ก้องบอกว่าแบบนี้ก็แอบลงเร็วไปนิดนึงนะครับผมสั้นๆก็อาจจะมีดีดบ้างนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็คิดว่าคงต้องติดตาม บี โอ เจ เหมือนกัน บี โอ เจ ก็จะมีผลนิดนึงนะฮะถ้าเกิดอยู่ดีเขากลับมาเอ่อขึ้นดอกเบี้ยนโยบายตอนนี้เขาติดลบมานานนะฮะก็อาจจะมีทำให้เกิดค่าเงินเยนแข็งทีนี้เขาก็จะมีการทำเขาเรียกเอ่อ
อืม ใช่
carry trade unwind เพราะตอนนี้เขาจะกู้เยนไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลอะไรแบบนี้นะก็อาจจะมีตรงนั้นมีผลนิดนึงนะครับ
อืม แต่สัญญาณมันก็เริ่มมาเหมือนกันนะ เพราะเยนมันเริ่มแข็งขึ้น
ใช่ครับ
พอสมควรแบบขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ถ้าใครจะไปเที่ยวญี่ปุ่นตอนนี้ต้องรีบแลก
รีบแลก <laughs> ใช่ครับอ่าแล้วก็ราคาน้ำมันดิบก็ดีขึ้นนะครับผมก็การลดดอกเบี้ยก็อาจจะดูเป็นการช่วยระบบเศรษฐกิจแล้วกันนะครับผมแนวโน้มตรงนั้นก็ทำให้ราคาน้ำมันเด้งขึ้นมายืนเหนือเจ็ดสิบได้อีกครั้งนะครับแต่ว่าตลาดคงโฟกัสไปฝั่งของ
อืมครับ อือฮึ
supply มากกว่าช่วงนี้นะครับว่า
อืมใช่
อ่าพอ cut OPEC ประกาศ cut อะไรต่างๆราคาก็ไม่ได้ไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็หุ้นสหรัฐครับพี่มนต์
อืม
โหขึ้นขึ้นต่อ New High นะครับผมดาวโจนส์นี่ยก High ต่อเนื่องเมื่อวานก็บวกไปอีกห้าร้อยจุดครับ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
NASDAQ ก็บวกในระดับเท่าๆกันครับขึ้นมาสองร้อยจุดแล้วก็
ครับ
หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
กราฟนี้น่าจะ อยากให้เป็นกราฟนี้ในเซตบ้างจังเลยเนี่ย
<laughs> ครับ
ก็คาดหวังว่าปีหน้าที่ เอ่อ รัฐบาลมีกระตุ้นอะไรเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นมานี่เราอาจจะมีโอกาสเห็นกราฟแบบนี้ในตลาดไทยในช่วงครึ่ง ในช่วงแบบปีหน้านะครับ
ครับ